สวัสดีครับ ช่องสุริยันสมหวังครับผม วันนี้พาน้องดาเปลี่ยนอาหารครับ ใครสมัคร อยากขี่ช้างนั่งช้างเชิญได้นะครับผม ขี่ฟรีนั่งฟรีครับไม่มีค่าบริการอะไรทั้งนั้น น้องดาครับ ควานเมฆครับควานเมฆควานใหม่ครับ
อมวดหรืออะไรก็อ๋อ
ต้องขับอ่ะ
ครับ เดินไปเลยเดินไป
หยุดไป หยุดมาเวท เนี่ยเมฆเนี่ยเมฆเนี่ยเมฆ ใส่โซ่ก่อนใส่โซ่ก่อน นี่นี่โซ่นี่นี่ยาใครช้างใครนะ
เออ
ช้างใครเห็นช้างได้บ่
มีฮะ
มีช้างไหมเมฆ
เขามามัดเขาเขาเอาอยู่ตายาว
ช้างยาวันไหน ของใครวันไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เดินที่เห็นช้างไหม ผูกตัวนั้นแหละของใครไม่รู้เลย โซ่ผูกแล้ว ไหน <laughs> ช้างไทย
สมคิด สมคิด
ทัตบัต ฮะ เออไป ไอ้นั่นอยู่ไหน ไหนตัวอยู่ ตัวอยู่ไม่มีไม่ได้มาบ่
อยู่อยู่อยู่บ้าน
เฮ้ยมาตัวอยู่ไม่อะไรผูก เอาตัวอยู่เลย ตัวอยู่อยู่ไหนอยู่หลักมัน
อยู่บ้าน
อ๋ออันนี้นี่
ห้าตัวอยู่ได้เลย
ควานใหม่ครับจะเลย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 หน่อย คอนวิทคอนวิทครับ
เดี๋ยว
น้องดาเป็นอาจารย์หลายคนแล้วนะครับผม
ใช่ได้ ใช่ได้รวม ลูกที่ไหนเนาะ นั่นนั่นนั่น
แน่นยังเนี่ยเยอะๆผูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาไปผูกที่อื่นมันถึงกัน ขี่มา ขึ้นขี่เลย ไปขึ้น อ้าวส่งส่ง อ่ะ เดี๋ยวไปครับนะ
เดินไปเลยได้ยันเดิน
เตะเตะ ตื่น
โซ่โซ่โซ่ เป็นละหาย โซ่อาจี้ฮะ
วันนี้ไม่ได้สักทริปเราดูแล้ว
ไอ้ผมบืนมาเนาะติดเมื่อกี้ก็กลับหัวกลับหาง